คนโซ่ Channel สวัสดีครับผมระออคุณณก็ได้ครับ ครับวันนี้คนโซ่ Channel จะมาเขียน ตัว เขียนเล็กอังกฤษ ครับนะให้ เอฟ ซี ได้ดูครับผม ว่า เขียนยังไงให้สวย แต่ว่า ทำยังไงให้มือนิ่งทำยังไงให้ เขียนคล่องครับผม พอดีคอนโซก็ ไปหาข้อมูล มาแล้วก็บวกกับ พอจะเขียนได้บ้างครับผม มาเขียนให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับผม ถ้าผิดพลาดตัวไหนก็ ขออภัยครับผม <laughs> เรียกว่า ครับเดี๋ยว ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคอนโซ Channel ด้วยครับผม ครับผมครับไปดูกันเลยครับผม
เรารู้นะคะ ว่าคำพูดที่มันใจตัวเราเท่าไหร่ ว่าหลังแต่งงานเราจะเป็นยังไง จะดูแลครอบครัวยังไง ความจริงตอนนี้เราบอกคำเลยก็ได้ว่า ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ที่เราชวนคำมาที่เนี่ย เพราะว่าครั้งแรกที่เรามากันด้วยกัน เรา เราคิดว่าเราคงไม่ได้เจอ เราจะทำ
<coughs> ครับ ลองเขียนครับวันนี้ลองเขียนเบิ่ง ครับเอ้ย การสิเขียนได้ก็ ใช้เวลาผมผมก็ยังเขียนบ่งามเลยผม ต้องซ้อมมือตรงนี้ครับผมเดี๋ยวซ้อมมือครับผมเดี๋ยวพา ซ้อมมือเฮ็ดแบบนี้ครับผมพี่น้อง เฮ็ดไปเลยผมเฮ็ด มือเฮ็ดนิ่งครับผม มันต้องฝึกฝนครับแล้วก็ซ้อมมันมันซ้อม มันฝึก ซ้อมมือให้นิ่งครับผมเนี่ย ให้มันได้ให้ซ้ำกันให้มีระดับซ้ำกันครับพี่น้อง มีเวลาก็ซ้อมครับเขียนในกระดาษเสร็จครับผมพี่น้อง อืม ให้มันคือกันครับผมให้มันใกล้เคียงครับผม มือเขายังได้นิ่งครับผม ครับผม เฮ็ดไปเลยครับมาว่างก็เฮ็ดครับผมมันตัวซื้อได้งามครับ ของโซ่ก็ยังงามไปเลยครับ อันนี้เป็นตัวเขียนเล็กครับตัวเขียนเล็กของอังกฤษครับผมตัวเขียนเล็ก เนี่ยเขียนครับผมเขียนไป พยายามเขียนดูครับมันจึง ชิ้นยังถนัดมันจึงคล่องมันจึงนิ่ง โอเคครับผม พอดีว่า กับก็ว่าเบิ่งของครับเบิ่งของว่าคืออยู่พองามมันก็เลย เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ <laughs> ถ้าว่าบ่งามผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยครับผม อันนี้เป็นตัวเขียนเล็กของอังกฤษครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเบิ่งตัวเขียนใหญ่ครับผม เออก็สิลองโคโซ่ก็บ่ค่อยได้จับปากกาบ่ค่อยได้เขียนหรอก เมื่อคืนนี้เบิ่งนำ YouTube Google ก็เลยลองหัดเบิ่งเออพอนำเสนอนี่ว่าว่ากันเฮ็ดพา เอฟ ซี เบิ่งครับผม ต้องเฮ็ดให้มือนิ่งครับให้นิ่ง ต้องซ้อมครับซ้อมดุ เนี่ยครับเฮ็ดในดุครับผมพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อนะครับเนาะตัวหนังสือมันก็สำคัญนะครับผม เขียนแล้วหมู่อ่านบ่ออกเขาเจ้าก็ว่าโอ้คนโซโอ้เอาหยังเขียนพี่ว่าครับผม เอามือเอาหยังเขียน <laughs> ครับใครกับที่เฮาใจถ้าเราใจดีพอก็โอเคนะครับเนาะ บางครั้งโอ้ เราได้ยินอย่างนั้นเราก็โกรธได้โมโหได้นะครับผม ครับพยายามเขียนให้มันแบบ ให้มันใกล้เคียงที่สุดครับผม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมยังเส้นตรงเขียนแล้วครับให้มัน มือจะนิ่งครับผมพี่น้อง นี่ก็ อันนี้มันจะประสบการณ์ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ นี่ครับเนาะ การนำมาเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผมว่าการเขียนจะได้เฮ็ดจะได้จังงามเฮ็ดจะได้จังพอเบิ่งเฮ็ดจะได้จังมือจังนิ่งครับผม หนึ่งก็ต้องฝึกดูฝึกดูสอง มือตัวนิ่งครับผมมือตัวนิ่งก็เฮ็ดคือผมว่าเมื่อกี้นี่แหละ เขียนดูเขียนให้มัน โยก โยกหน้าโยกหลังขึ้นซ้ายขึ้นขวาให้มันสำคัญนะครับผม ครับคลิปนี้ก็สนี้ครับเนาะ คลิปหน้าสิมาเขียนตัวเขียนใหญ่ให้เบิ่งครับผม ตัวเขียนใหญ่ก็ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วน่าสิเขียนยากแต่ว่าผมก็สิ สิลองเขียนเบิ่งลองฝึกเบิ่งครับผมว่ามันสิยากส่ำใด ผมลองเขียนตัวตัวเขียนใหญ่ให้ให้เบิ่งครับพี่น้อง อ่าเอหาเซเปิลเซเปิล เดี๋ยวเล่นลีลาครับผม ดี ดี หลายครับลีลาไปเลย ดี สวัสดีครับ E F ครับผม G S ครับผมเดี๋ยวมานี่ครับมานี่ครับเดี๋ยวคนโซ่ซีไปฝึกเขียนที่นั่นก่อน ครับผม อ่า ถ้าผิดพลาดบางใดบางงานบางใดก็ขอโทษขออภัยครับผม <laughs> การนำเสนอครับว่าการเขียนจังได เฮ็ดได้มือนิ่งเฮ็ดจังได เขียนแล้วพออ่านออกครับเนาะ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ รอคุณะกดไลค์ครับผมครับสวัสดีครับ